สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปส่องหอยเดื่อนะครับ วันนี้เราจะมาส่องหอยเดื่อ อันนี้เจอเขียดแล้ว อันนี้จะเป็นเขียดตะปาดนะครับ มับเข้าให้ เลย นี่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา เอ่อ ก้านหอยเดื่อนะครับ หอยเดื่อ จะได้หรือไม่ได้ก็ ต้องลองดูก่อนนะฮะ บางทีมันก็ได้ บางทีมันก็ไม่ได้ <coughs> ก็ลองลองดูนะครับ นี่นะฮะ เจอแล้ว นี่เจอแล้วนี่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  หอยเดื่อ อันนี้เป็นหอยเดื่อ ซึ่งฝนไม่ค่อยตกนะครับ ฝนไม่ตกมันก็จะไม่ค่อยออกมา ถ้าฝนตกมันจะออกมาเยอะเลย ครับ นี่ได้แล้วหนึ่งลูก เอ่อ เดี๋ยวเราค่อยๆส่องไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยจะออกมาสักเท่าไหร่ ถ้าฝนตกมันจะออกมาเยอะเลย โอเค ดูตัว ตัวนี้จะใหญ่หน่อย นี่ เอ่อ อันนี้หอยเดื่อ หอยเดื่อ หอยเดื่อ เอ่อ วันนี้ รู้สึกว่าเรา จะมาเสียเที่ยวแล้วนะฮะ ไม่ได้เลย ได้แค่เนี้ย สี่ลูก วันนี้หอยเดื่อไม่ออกนะฮะ หอยเดื่อ หอยเดื่อมันไม่ออกวันนี้ เพราะว่าฝนมันไม่ตก วันนี้รู้สึกว่าจะมาเสียเที่ยวซะแล้ว อ่า เดี๋ยวก็จะหยุดแล้วนะ หยุดแล้วจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่ามันไม่มีหอยเลย ไม่เจอหอยเลย เพราะว่าผมอาจจะแบบ ไม่ได้ถ่ายยาวๆ เพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมมันไม่เยอะ นะครับ เดี๋ยวจะ ลองไป ส่องตั๊กแตนดู ว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ กลับบ้านครับ เพราะว่าหอยมันไม่ได้แล้ว เพราะว่าฝนไม่ตก หอยมันจะไม่ออกมา ถ้าฝนตกนี่หอยมันจะออกมาเยอะเลย อย่างช่วง สี่ห้าวันก่อนที่ผมมาตก ซึ่งผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เดี๋ยวจะลองไปส่องตั๊กแตนดูนะฮะว่าจะได้ไหม นี่ครับ บางคนบอกว่าเฮ้ย ตั๊กแตนมันอยู่ยังไง มันนอนยังไง นี่ อันนี้จะเป็นตั๊กแตนเขียว ตั๊กแตนเขียวนี่มันจะอยู่อย่างนี้ คือมันจะไม่หนีเลย นี่ <coughs> เจออีกแล้วหนึ่งตัว ก็มันจะเล็กๆนะฮะ นี่ มันจะเล็กๆ มันหอยมันไม่ค่อยใหญ่ อันนี้เป็นหอยเดื่อนะครับ หอยเดื่อ แต่บ้านผมเขาเรียกหอยเดื่อ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากเลย อ่า เอ่อ เป็นตัวเล็ก มันยังไม่โตเลย อันนี้เราก็จะไม่เอานะฮะ ตัวเล็กเราก็จะไม่เอา เราก็จะหาแต่ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่า วันนี้จะได้สักกี่หน่วยกัน อ่า เราเจออีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ เอ่อ ผมอาจจะถ่ายเป็นช่วงๆนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายตอนที่แบบว่า เดินหาไปด้วยอย่างเงี้ย เพราะว่าแบตโทรศัพท์ผมมัน เอ่อ ไม่เยอะ แบตโทรศัพท์ผมมันเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง เพราะฉะนั้นแล้วผมจะถ่ายเป็น เอ่อ ช่วงๆไป นะครับ ส่วนได้หรือไม่ได้ อันนี้เราก็ <coughs> ค่อยไปสรุปอีกทีนะฮะ เพราะว่าผมจะถ่ายไปอย่างนี้เรื่อยๆมัน ไม่ได้แบตโทรศัพท์ผมมันไม่เยอะ นะครับ บางคนจะถามว่าหอยเดื่อมันออกมายังไงมันอยู่ยังไง เอ่อ มันจะออกหากินช่วง เอ่อ ช่วง ประมาณ เอ่อ ทุ่มสองทุ่มอย่างนี้นะฮะ ถ้ามี เอ่อ แตง หรือ ฟักทองที่เน่าๆอ่ะ มันจะออกมากิน ก็จะเป็นพวกเห็ดอย่างเงี้ย เห็ดที่แบบว่าเห็ดเน่าอ่ะ ใช่ มันจะออกมาหากิน ช่วงนี้หอยเดื่อมันจะออกมาหากิน ถ้าช่วง เอ่อ หน้าแล้งมันก็จะเข้ากลับ มันจะไม่ค่อยออกมา ช่วงนั้นจะหาง่ายมากเลย ช่วงนั้นมันจะอยู่ในโพรงนะฮะ ช่วงนั้นมันจะเกาะก้อนกันอยู่ แต่ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนมันจะออกหากิน มัน จะกระจายกันไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันจะไม่ไปเป็น เป็นก้อนนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้เราจะได้ไหม นี่ อันนี้ก็จะเป็นฟักทอง ลูกจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ลูกมันจะเล็กลูกมันจะแก่นมากเลย คืออันนี้คือลูกที่แบบว่า แก่แล้วเนี่ยแก่แล้วคือแก่แล้ว ไม่เจอหอยเลย ถ้าฝนตกมันจะออกมาถ้าฝนไม่ตกมันไม่ค่อยออกมา นี่นี่นี่เราเจอแมงกุจี นี่อันนี้เขาเรียกแมงกุจี กำลังกิ้งลูกเบ้าเลย อันนี้เขาเรียกลูกเบ้าเนี่ย ลูกเบ้า ดูมันทำดูมันทำนี่นี่ โอ้โห ความสามารถมันดูดูดู ดูความสามารถของมัน มันดันถอยหลังนะฮะ นี่นี่ มันดันถอยหลัง โอ้โหเก่งมากเลย นี่นะฮะที่มาของลูกเบ้า มันทำมาจากอะไรนี่ดูเลย ชัดๆเลย วัวควาย